เครื่องบินที่มีปีกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บริษัท Stratolaunch เป็นบริษัทการบินและอวกาศที่จะทำการพัฒนาระบบปล่อยยานอวกาศสู่วงโคจร โดยใช้เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เครื่องบินมีชื่อว่า Stratolaunch เครื่องบินนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อบรรทุกยานอวกาศส่งขึ้นสู่ระดับความสูงและปล่อยสู่อวกาศ การปล่อยยานปกติต้องใช้จรวดในการส่งขึ้นไปในแนวตั้งเหมือนที่เห็นนาซาทำ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่บริษัทนี้คิดแปลก คือทำเครื่องบินที่ออกแบบมาพิเศษให้สามารถบินสูงกว่าเครื่องบินทั่วไป ปกติเครื่องบินทั่วไปจะบินที่ความสูงประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร แต่เครื่องบินนี้บินได้สูงกว่านั้น เครื่องบินนี้จะทำการ take off จากพื้นดิน โดยจะอุ้มเอายานอวกาศติดขึ้นไปบนฟ้าด้วย บินไต่ระดับความสูงให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นปล่อยยานที่อุ้มขึ้นไปออกจากเครื่องบิน ยานจะติดเครื่องยนต์แล้วขับพุ่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศต่อไป เครื่องบิน Stratolaunch มีปีกกว้าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตร ทำให้เป็นปีกที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเครื่องบินที่เคยสร้างมา มีการออกแบบลำตัวเป็นเครื่องบินคู่ ติดตั้งเครื่องยนต์ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดหก เครื่อง และตั้งใจให้บินขึ้นจากรันเวย์เหมือนเครื่องบินทั่วไป โดยการบินทดสอบครั้งแรกบินได้สูง ห้า กิโลเมตร และบินได้นานราวๆ สอง ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ส่วนการบินทดสอบครั้งที่สองบินได้ที่ระดับความสูง สี่ กิโลเมตร เหนือทะเลทรายโมฮาวีเป็นระยะเวลา สาม ชั่วโมง สิบสี่ นาที แต่ล้มเหลวเพราะบินได้สูงไม่เท่ากับเครื่องบินโดยสารทั่วไปด้วยซ้ำ บริษัทจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาผลิตยานที่มีความเร็วเหนือเสียงสำหรับการใช้งานทางทหารและเชิงพาณิชย์ และหันไปพัฒนาเกี่ยวกับไฮเปอร์โซนิกแทน